ปัจจุบัน ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ความต้องการในการขนส่งสินค้าเพิ่มสูงขึ้น แต่ปัญหาใหญ่ที่ผู้ประกอบการหลายคนต้องเผชิญ คือการจัดส่งล่าช้า สินค้าไม่ถึงมือลูกค้าตามระยะเวลาที่กำหนด สินค้าสูญหาย หรือเกิดปัญหาระหว่างการขนส่ง ต้นทุนการขนส่งที่สูง การติดตามสินค้าที่ยุ่งยาก และการจัดการข้อมูลการขนส่งที่ไม่เป็นระบบ SKYFROG เข้าใจปัญหาของคุณ เราจึงพัฒนาโซลูชันที่ครบวงจร เพื่อช่วยให้ธุรกิจของคุณจัดการการขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ SKYFROG TMS ระบบจัดการงานขนส่งอัจฉริยะครบวงจร การวางแผนรถและจัดเส้นทางอัตโนมัติ VRP ที่ช่วยคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุด ประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน และค่าใช้จ่าย แถมยังช่วยจัดสรรงานให้เหมาะสมกับยานพาหนะ และพนักงานขับรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามตำแหน่งของยานพาหนะ และพนักงานขนส่งด้วย GPS Tracking มั่นใจได้ว่างานขนส่งของคุณจะเสร็จสิ้นตามระยะเวลา ยืนยันการรับส่งสินค้าแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ ePOD ด้วยภาพถ่ายและลายเซ็นได้ทันที โดยทำงานผ่านโมบายแอปพลิเคชัน SKYFROG Driver และสามารถควบคุมระบบหลังบ้าน ผ่านหน้าเว็บแอปพลิเคชัน อีกทั้งยังสามารถเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลอัจฉริยะด้วย Data Analytics รายงานสรุปการทำงานผ่านแดชบอร์ด ช่วยให้คุณเข้าใจภาพรวมของงาน วิเคราะห์จุดอ่อน และพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานได้ดียิ่งขึ้น พิสูจน์แล้วว่าสามารถช่วยลดต้นทุนค่าน้ำมันได้มากกว่า 10% และช่วยลดจำนวนรถที่ต้องใช้ได้มากกว่า 8%เฉลี่ยแล้วลด cost saving ได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน คุ้มทุนตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มใช้งาน ทำให้ SKYFROG ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 100 ราย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยคุณภาพของสินค้าและบริการที่ดีเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล เราพร้อมที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณกำลังมองหาโซลูชันที่ทำให้การจัดการเรื่องการขนส่งเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ SKYFROG TMS ช่วยคุณได้ SKYFROG Your best partner for logistics technology.